ไปลุย Osaka กัน เดินทางแป๊บ
อ้าว
เซนเล่นอะไรอะ
เท้าหลุด
อะไรหลุด
เท้าหลุด
เท้าหลุดเหรอ เมื่อกี้หลานผมนะไม่ใช่ลูก เป็นดื้อเหรอ
ชื่อเหรอ
เสือ การเดินทางในครั้งนี้สนับสนุนโดย Scoot Airlines ทุยออกตังเองเว้ย เดินทางไป Osaka เนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมง ผมออกจากไทย 9 โมง ถ้า 6 ชั่วโมงมันต้องถึงประมาณบ่าย 3 แต่ผมถึงญี่ปุ่น 5 โมงเย็น เพราะว่าญี่ปุ่นนั้นมันเร็วกว่าเรา 2 ชั่วโมง ไหนแล้ว ที่นี้เรียกว่าอะไร ถึงสนามบิน Osaka สักทีก็ต้องเดินทางกันต่อด้วยการนั่งรถเข้าเมืองนะจ๊ะ ก่อนเข้าที่พักเนี่ยผมแวะมินิมาร์ทเว้ย คือก็เหมือนพวกเซเว่นใช่ปะแต่มีอย่างหนึ่งที่เซเว่นบ้านเราไม่มี อื้อหือ จะโดนแบนไหม คือกว่าจะเก็บของกว่าจะอะไรก็ปาเข้าไปทุ่มกว่าและหาอะไรกินแป๊บ คือผมจะบอกว่าร้านเนี้ยถูกมากเว้ย จานละ 130 เยนหรือประมาณ 40 บาท แต่คุณภาพนี่มันดีกว่าบ้านเราเยอะเลยนะ และดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ ดูตอนดึก อ้าวผมลืมบอกไปทริปนี้ผมไม่ได้มาทัวร์นะ มากันเองแบบว่ามีไกด์ส่วนตัวอะไรเงี้ย หลังจากกินอิ่มแล้วก็มาเดินแถวย่านโดโตมโบริก็คือแถวแถวป้ายกูริโกะนั่นแหละ กูริโกะนี่ใช่การ์ตูนที่จบไปแล้วที่มันเวอร์ๆปะอันนั้นมันโทริโกะ เจ้ามังกรตัวเนี้ยมันมีทั่วเมืองนะรู้สึกจะเป็นแฟรนไชส์ร้านราเมงอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้กิน
เอามาโลดี้ไปเที่ยวแล้วก็1 2 3
พบกับเช้าวันใหม่อย่างที่ผมได้บอกไปผมไม่ได้มาทัวร์มันก็เลยต้องเดินทางด้วยรถไฟปูนปูน แบด้วยแบด้วย โดยแผนวันนี้เราจะเดินทางไปเลโกแลนด์แล้วก็อควาเรียมซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันไปดูกันเลยดีกว่า อย่างที่หลายๆคนทราบกันคือญี่ปุ่นเขาจะเน้นให้ใช้การขนส่งมวลชนไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถบัสรถแท็กซี่ซึ่งต่างจากบ้านเรานั้นคนส่วนมากจะใช้รถส่วนตัวซะเป็นส่วนใหญ่ผมชอบนะแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันรถไม่ติดดี ถึงและเลโก้แลนด์ คิดอะไรผมรู้นะงานดีใช่ไหมล่ะ ในเลโก้แลนด์ก็มีเครื่องเล่นนิดหน่อยแต่มันก็สำหรับเด็กอะนะส่วนมากจะเป็นแบบว่าพวกเลโก้ที่เขาประกอบเสร็จแล้วแล้วเอามาตั้งโชว์สวยๆอะเอาเป็นว่าไปรับชมไปเลยละกัน หลังจากที่เดินชมเลโก้แลนด์จบแล้วก็ไปลุยต่อที่อควาเรียมไคยูจังกันเลย ถูกไหม สนุกทำหน้าแบบไหน โดยอควาเรียมนี้จะแบ่งเป็น 7 ชั้น เขาจะให้เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้น 7 แล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆๆๆ
เขาแกล้งเป็นปลาหมึกแน่เลยอะ
ที่ต้องเดินตั้งแต่ชั้น 7 เพราะว่าตรงกลางนั้นเขาทำเป็นโดมตู้ปลาขนาดใหญ่ยักษ์เพื่อให้เราดูได้แบบเต็มอิ่มเพลินตา นอกจากเดินดูชิวๆแล้วเขายังมีตารางเวลาให้อาหารสัตว์แต่ละชนิดด้วยนะ แต่ที่ผมเดินมานั้นเดินลุยอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเลย เอมี่
<laughs>
เอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินใต้น้ำแล้วก็แบบดูพวกปลาแหวกว่ายกันไปเรื่อยๆ อะไรแบบเนี้ย ปูอะไรไม่รู้โคตรใหญ่ ก่อนจะออกเขามีให้จับฉลามด้วยแหละ แต่ต้องจับตรงช่วงลำตัวนะ ส่วนหัวและหางห้ามจับ จับเร็วจับเร็ว ทริปวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นก็เป็นการเดินทางกลับซะส่วนใหญ่ เวลาเหลือก่อนนอนผมจึงออกไปเดินเล่นแถวๆที่พัก ซึ่งภาพที่ได้มาคือร้านขายเกมตลับ และก็พวกแผ่น PS1 โคตรเก่าอะ ก็หมดไปกันอีกหนึ่งคืน นอนพักเอาแรงไปเที่ยวต่อ แป๊บ
บ้านะ บ้าแมน
สวัสดีเช้าวันใหม่ โดยจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ก็คือ Universal Studio Japan การเดินทางก็ยังคงเป็นรถไฟเหมือนเดิม ก่อนจะเข้านี่แค่ของล่อตาล่อใจก็เยอะเกิน จุดมุ่งหมายในวันนี้คือผมจะเล่นเครื่องเล่นใหญ่ๆให้มันหมดไปเลย เครื่องเล่นเด่นๆก็มีประมาณนี้แหละ ตามที่ผมวงไว้ จริงๆก็ได้เล่นเกือบหมดนะ แต่บางเครื่องเล่นก็ไม่ได้ถ่ายมา เอาละไปรับชมกันดีกว่า อันนี้เป็นเครื่องเล่นจูราสสิกนะ หลังเล่นจบผมมี reaction ของหลานให้ดู
เมื่อกี้แบบตะโกนแล้วแบบ
หลังจากที่เล่นจูราสสิกเสร็จก็เดินไปเล่นต่อในโซนแฮร์รี่ที่เป็นธีมหิมะแต่อากาศวันนี้แม่งร้อนชิบหายเลย อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่ชื่อ The Flying Dinosaur คนต่อแถวเยอะมาก ดูๆแล้วก็แบบเบเบแบบเด็กเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่าวะ ระหว่างนั้นผมจึงไปเล่น มาหลังจากเล่นมาหมุนเสร็จแล้วก็ไปต่อแถวเล่นกันเลยดีกว่า พร้อมภาพพนักงาน หลังจากเล่นเกือบหมดแล้วก็ไปเดินโซนที่เพิ่งเปิดล่าสุดคือโซนมินเนี่ยนก็ทำเมืองมินเนี่ยนสวยดีนะ ส่วนเครื่องเล่นที่เหลือไม่ได้ถ่ายมาอะ เอาจริงๆการมา Universal ครั้งเดียวไม่เคยพอจริงๆนะไหนจะพวกโชว์ที่ต้องเข้าต่อแถวเป็นรอบๆคล้ายๆโรงหนังอะไหนจะโชว์แต่ละเมืองอีกผมว่ามันเป็นจุดเด่นดีนะ ทำให้เรากลับมาได้แบบไม่เบื่อเลยแหละ เหนื่อยมาทั้งวันและทั้งเดินทั้งยืนรอต่อคิวแถมละลายซับไปกับของจุกจิกอีกมากมาย คลิปนี้สอนให้รู้ว่าการละลายซับที่ดีที่สุดคือการไปเที่ยว มีกิจกรรมแจกของนะครับอยู่ใต้คลิปนะครับกดเข้าไปดูกันด้วยนะครับทำให้ถูกกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม